สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ให้ตามองไกลๆมองอนาคต ครับ
อ่าครับอ่าต่อด้วยคุณแม่ครับ อวยพรให้ลูก
ให้ลูกทั้งสองรักกันนานๆนะลูกนะ แม่ดีใจนะลูก
อ่าคุณป้าหน่อยครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขอสืบจากคุณลุงนะคะ คุณลุงบอกว่ามีเป็นครอบเป็นครัวแล้ว แล้วชีวิตจะดำเนินต่อไป ตอนนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ชีวิตครอบครัวจะดำเนินต่อไปได้ดีนั้นก็เริ่มต้นที่ความรัก พอมีความรักแล้ว ครั้งบางครั้งมันไม่รอด มันต้องมีการให้อภัยนะคะ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจผิดพลาดต้องเข้าใจกันค่ะ รักเข้าใจ ปรับความเข้าใจกันให้เข้าใจกัน แล้วอันสุดท้ายคือรู้จักให้อภัยนะคะ คนเรามันอาจจะมีผิดมีพลาดได้ อภัยค่ะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเลยค่ะ ขอให้มีชีวิตคู่ที่ยืนนานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเรียบร้อยครับอ่าครับซึ้งไหมครับทุกท่านครับซึ้งไหม อยากเห็นภาพซึ้งๆไหม อ่า ญาติญาติอยากเห็นภาพซึ้งๆอยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นอะไรนะครับ หอมแก้มอ่าจัดมาครับจะบอกก่อน หนึ่ง สองตั้งท่ากับตั้งท่า หนึ่งสองสาม เอ้ยปรบมือครับ ไม่ทัน
อ่ะหนึ่งสองสามแอคกันหนึ่งสองสามแอคกันหนึ่งสองสามครับ
อ่าเจ้าสาวเอาคืนครับ อ่ะหนึ่งสองสาม นี่ อ่ะปรบมือครับ ในชุดไทยนะหอมแก้มก็พอนะอ่าตอนนี้ คู่บ่าวสาวจะช่วยกันห่อเงินมงคล แล้วจะมอบให้กับคุณพ่อแม่เจ้าสาวตามธรรมเนียม อันนี้เป็นเคล็ดนะครับสองคนช่วยกันเก็บหอมรอมริบเอามุมตรงข้ามให้เจ้าบ่าวก่อนครับเอามุมตรงข้ามผูกกัน ให้เจ้าบ่าวก่อนนะครับเจ้าบ่าว ผูกให้แน่นสองครั้งแน่นๆไม่ให้รั่วไหล เป็นเคล็ดนะครับสองคนช่วยกันเก็บหอมรอมริบ สามีหาภรรยาเก็บ อ่ะต่อด้วยน้องฝน อ่านะครับยกทั้งพานเลยครับให้ช่างภาพถ่ายก่อนก่อนมอบ ยิ้มครับก่อนส่งมอบ
อ่ะขออนุญาตนะครับอ่ะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่มองกล้องเลยค่ะอ่ะหนึ่งสองสามไปจ้ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสามเจ้าบ่าวมองเจ้าสาวเจ้าบ่าวมองล่างหน่อยอ่าเจ้าบ่าวยิ้มหน่อยอ่าหนึ่งสองได้ได้โอเคโอเค
อ่าคราวนี้หมุนไปหาคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวครับคุณพ่อคุณแม่ครับ คู่บ่าวสาวมอบเงินมงคลให้คุณพ่อแม่เก็บเอาไว้ใส่เซฟไว้อ่ะส่งมอบครับจับค้างยิ้มให้กล้องครับ
อ๋อครับ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวขวาหันเจ้าสาวเจ้าสาวซ้ายหันเปิดช่องให้ช่างภาพ
อ่าโอเคขออนุญาตนะครับอ่าหนึ่งสองไปจ้ะ เรียบร้อยนะครับ ครับผม
อ่ะเจ้าบ่าวแล้วครับ พูดตามนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
คุณพ่อแม่ครับ
ผมขอมอบเงินมงคลนี้
ผมขอมอบเงินมงคลนี้
เป็นค่าน้ำนมครับ
เป็นค่าน้ำนมครับ
คุณพ่อแม่โปรดรับด้วยครับ
คุณพ่อแม่โปรดรับด้วยครับ
อ่าครับคุณพ่อคุณแม่ครับเอาเอาแต่ห่อเงินขึ้นบ่าครับเอาเอาพานลงมาครับน้องเจ้าบ่าวพานลงมาอ่าแล้วก็ทำท่าจะเอาเงินไปเก็บครับแต่มันหนักครับลุกไม่ขึ้นครับโอ้ยหนัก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 คุณพ่อขอสักสามเก้าทำท่าเซเซเนี่ยโอ้ยมันหนักมันหนักมันหนักโอ้ยหนักจังเลยโอ้ยหนักหนักหนัก ปรบมือกันพ่อ เรียบร้อยแล้วครับพิธีสู่ขอและมั่นต่อไปเป็นภาพสุดท้ายครับคู่สาวลุกขึ้นยืนครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุง คุณป้าลุกขึ้นยืนครับเรียงหน้ากระดานเลยครับ อ่ะแม่แม่มายืนข้างลูกแม่ยืนข้างเจ้าบ่าวคุณลุงยืนข้างคุณป้าอ่าเจ้าเจ้าสาวควงแขนเจ้าบ่าวคุณแม่คุณแม่ประกบแขนลูกสาว อ่าคุณพ่อควงแขนคุณแม่คุณลุงคุณควงแขนคุณพ่ออ่าโกงแขนกันควงแขนกัน อ่าครับยิ้มเลยครับยิ้มพี่ก้องครับนี่คือภาพสุดท้ายของพิธีสู่ขอและมั่นจากเป็นว่าที่คู่มั่นตอนนี้เป็นคู่มั่นคู่หมายแล้วครับปรบมือครับอ้าวใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ้าวใช่ เสร็จพิธีแล้วครับขอเชิญท่านประธานพิธีคู่บ่าวสาวพักผ่อนครับ ต่อไปเป็นฉากที่สี่นะครับฉากการรับไหว้บ่าวสาว